ครับล่าสุดนะก็ ย้ายกล่อง Wi-Fi นะครับของแอดอดิศรกับ มาไว้ตรงนี้แล้วนะครับ เอฟ ซี ฮะ เจ้าหน้าที่เพิ่นก็ออกมาบริการนะฮะที่นาลุงพลนะฮะ
ต่อขึ้น มาต่อขึ้น เปิดมาดี
เรียบร้อย
แต่ มันมีตัวหลายมันมี
ครับผม นี่ก็ติดตั้งเรียบร้อยนะครับนะ ย้ายเรียบร้อยนะ ของป้าไทยบ้านเดี๋ยวได้เส้นอยู่บ่
บ่ครับเพราะว่ามีแต่ใบงานตัวเดียว
บ่ อ๋อใบงานตัวเดียวอ๋อผมแจ้งเข้าไปคนเดียว
ง่ายครับ
ของป้าไทยบ้านไม่ไม่มีเพราะว่าไม่ได้แจ้ง <laughs> แต่มันย้ายให้เลย <laughs> เออโอเคครับขอบคุณหลายๆนะครับ
ง่ายครับสามารถเลย
ป้าไทยบ้านมีน้ำเย็นในตู้อยู่บ่ ไม่มีอ๋อ นี่ครับก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเทสนะฮะระบบกันว่าใช้ได้เลยหรือเปล่านะฮะ
เอ็งเสียค่าอะไร
ฟรีครับ ไม่มี
คิดเอ็งเสียไปก่อนเด้อ
ครับ
ย้ายครับ
ย้ายครับไม่ได้ติดใหม่ จาก เอ็น ที ครับ เอฟ ซี ที สกลนครนะครับ
ไปแล้วพี่
ครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม
ก็เสร็จเรียบร้อยครับนะย้ายจากศาลา ที่ยูโรนะครับมาใช้ที่ครัวกลางนะครับนะอันนี้ก็ขออนุญาตป้าเรียบร้อยแล้วนะฮะ ตั้งแต่วันที่จัดกีฬานะครับก็บอกป้าว่า จุดเดิมที่เคยติดตั้งที่ศาลาพี่ยูโรก็คือคุณลุงพาย้ายศาลาไปไว้อีกฝั่งหนึ่งนะครับทำให้สายเน็ตมันไปไม่ถึงนะครับ เอฟ ซี แล้วก็สายไฟที่ พวกผมนะฮะแรกๆเลยนะฮะที่ร่วมกันหารซื้อมาเองนะครับสายไฟสีขาวนะซื้อมาเองกับพี่ๆนะครับชุดแรกที่พากันติดที่ศาลานะครับพากันหารเงินกันนะครับ ติดตั้งสาย ลากไปที่ศาลานะครับตอนนี้สายมันถ้าจะโยงไปอีกฝั่งหนึ่งมันไปไม่ถึงนะครับก็เลย ตัดสินใจว่าเอามาไว้ที่ครัวกลางนี่แหละนะครับเพราะว่า มันมีปลั๊กไฟอยู่ตรงนี้จะได้ไม่ต้องลากใหม่เสียเวลานะครับเนาะก็เวลาอยากจะลงคลิปผมก็จะได้เดินมาตรงนี้นะครับมาลงคลิปที่นี่นะฮะ ก็อย่าลืมฝากเป็นกำลังแรงใจให้ช่องอดิศรแฟมิลี่ช่องนุกกี้แฟมิลี่แล้วก็ช่องบาวซอนสตอรี่กันด้วยนะครับฝาก ที พี Coffee ที พี Coco แล้วก็เสื้อองค์ปู่ปาริจิตนาคราชศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก หรือ แอท ที พี Skin Official นะครับ เอฟ ซี ฝาก ผลิตภัณฑ์ดีๆของคุณลุงคุณป้าอย่าลืมครีมกันแดดด้วยนะครับนะ เออมาอยู่ตรงนี้ก็ ช่วงช่วงหลังจากฝนตกก็อากาศเย็นสบายดีเนาะ ก่อนหน้านี้มันร้อนนะครับก่อนที่ก่อนหน้านี้ อากาศร้อนอบอ้าว เดี๋ยวดูก่อนว่ามีคลิปไหนตกค้างยังไม่ได้ลงนะครับนะ เดี๋ยวทดสอบ Wi-Fi กันนะครับ เอฟ ซี ครับนะ ทดสอบ ตอนนี้ก็อยู่ที่ครัวกลางก็จะมี สามกล่องนะสามกล่อง นี่แหละ สิ่งที่ยูทูบเบอร์ขาดไม่ได้ ขาดเธอเหมือนขาดใจครับ ขาดเธอเหมือนขาดใจ ไม่รู้ไม่รู้กล่องใครบ้างนะ แต่ว่าของแอดน่าจะเป็นกล่องที่สองนะ เดี๋ยวต้องลองดูเมื่อกี้ก็ลืมถามพี่เขานะ ครับก็บรรยากาศที่โคกหนองนานะครับผม ช่วงนี้ก็แดดออกแล้วครับ แดดออกนี่ก็ดีนะ เอฟ ซี ให้กลับไปเก็บผ้านะฮะ ตากผ้ามา สองวันนะฮะ สองวันแล้วนะฮะ เพราะว่ากลับบ้านเนาะซักผ้าเสร็จกลับบ้านฝนตกนะครับ กลับมาฝนมันกระเด็นใส่เสื้อนะครับก็เลยชื้นๆก็เลยยังไม่ได้เก็บนะฮะเดี๋ยววันนี้แดดออกแล้วก็คงได้กลับไปเก็บผ้าช่วงเที่ยงช่วงบ่ายออกไปกินข้าวนะ โอ้ แสดงว่าตกแรงมากที่โคกหนองนา เอฟ ซี นะฮะ พร้อมดำนาแล้วนะครับเนี่ยนะฮะ ให้นี่พร้อมดำนาแล้วน้ำอ่างขนาดเลย นะ ช่วง ฤดูทำนานะครับ นี่ก็บรรยากาศที่ นาลุงพลนะครับ ทางนู้นก็มีลำนะครับด้านหน้านะครับเนาะ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวน้องนุกกี้ก็จะ ลำแก้บนเป็นวันที่สองนะครับ เอฟ ซี หลังจากที่ติดเรามีภารกิจหลายๆอย่างเนาะก็เลยยังไม่ได้ลำนะครับนะวันนี้ก็เดี๋ยวตามด้วยนะครับนะ อดิศรกับนุกกี้นะฮะ เดี๋ยวถ้ามีคลิปอะไรอัปเดตก็เดี๋ยวจะทยอยอัปเดตให้ เอฟ ซี ทางบ้านได้ชมกันเรื่อยๆเนาะ
เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนาะละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทาน บุกดาหารเนาะละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนาเนอผู้ลำหลอแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำใส่ทำปูเอ๋ยหมอลำใส่ทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขนอละแม่นทุกทาน เงินล้านนั่นละแม่นล้นติง รวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
สวยงามนะครับนะ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ อดิศรแฟมิลี่นุกกี้แฟมิลี่บอสซอนสตอรี่นะครับ สวัสดีครับ